สวัสดีครับ ก็ต้องบอกอย่างหนึ่งก่อนครับว่า segment กระบะเนี่ยดูสนุกขึ้นเยอะเลยนะครับผม เพราะปีที่แล้วเนี่ยเราได้เป็นเจ้า Isuzu D-Max ตัวใหม่ไป เมื่อต้นปีเนี่ยเราก็ได้ Revo เข้ามาใหม่ เมื่อช่วงที่ผ่านมานี้ก็เพิ่งเปิดตัว Navara กันไปสดๆครับผม วันนี้ครับเราได้มาดูขั้วสุดท้ายของกระบะแล้วครับผมเป็น Mazda BT-50 สำหรับเรื่องราคา Mazda เนี่ยยังไม่ได้แจ้งราคาจำหน่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย Mazda ก็จะมี 2 ทางเลือกหลักๆ แล้วกันครับผมเป็นเครื่อง 1.9 ดีเซล แล้วก็เครื่อง 3.0 ดีเซลที่มาจากเจ้า Isuzu D-Max ในตัว 1.9 เนี่ยก็จะมีออปชันเป็นทางเลือกให้คุณซื้อตัว manual ด้วย แต่ว่าถ้าจะเอา 4x4 เนี่ยระบบขับ 4 เนี่ยต้องไปตัว 3.0 เท่านั้นนะครับผม ก็สำหรับเจ้า BT-50 Generation นี้เนี่ยครับก็ต้องบอกว่าแชร์พื้นฐานเดียวกับ Isuzu ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโครงสร้างเครื่องแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมก็หลังจากที่ได้คุยกับ Mazda แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยความคล้ายคลึงในการขับขี่เนี่ยก็คงจะคล้ายเจ้า D-Max พอสมควร แต่ว่าสิ่งที่ Mazda ได้ทำไปเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูครับผมสำหรับเรื่องหน้าตาของเจ้า BT-50 เนี่ยก็คงเป็นอย่างแรกที่ฉีกจาก Isuzu D-Max โดยสิ้นเชิงนะครับผม คือหลังจากที่ผมดูแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าเอาจริงนะ Mazda เนี่ยถ้าจะให้ไปลุกแกร่งอะไรอย่างเงี้ยฮะเขาคงขุดไม่ขึ้นจริงๆครับเพราะว่า Mazda เนี่ยเขาเป็นสายเรียบหรูซะมากกว่า แต่ทีนี้พอมา Mazda มาทำกระบะเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ความบึกความใหญ่เนี่ยมันยังอยู่ แต่ว่าการออกแบบในฉบับของ Mazda เนี่ยก็ถือว่ายังดูเรียบเนียนและดีมากๆเลยครับผม แต่มุมที่ผมชอบที่สุดเลยเนี่ยครับก็คือมุมสันของฝากระโปรงหน้าตรงนี้ครับที่มีแบ่งนูนออกจากทั้งสองฝั่ง คือทำอย่างนี้แล้วเนี่ยเวลาเรานั่งขับจากข้างในมองออกมาแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่ารถของเราเนี่ยดูบึกบึนและใหญ่นะครับผม แต่เรื่องที่ผมเจอแล้วรู้สึกแปลกเนี่ยครับก็คือแนวประกอบตรงนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันยังห่างไปหน่อย แล้วมันเห็นมองจากไกลๆเนี่ยเดี๋ยวผมลองเดินออกมาดูตรงนี้นะฮะคือมองจากไกลๆเนี่ยมันจะเห็นไส้ในของตัวรถซึ่ง แอบถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่รู้ว่าในตัวผลิตขายจริงเนี่ยจะยังเป็นอย่างนี้อยู่ไหมแต่ว่าถ้ามองไกลๆแล้วอาจจะเห็นข้างในแล้วอาจจะไม่ค่อยอุ่นใจเท่าไหร่ครับ แต่ที่คุณอุ่นใจได้เลยเนี่ยครับก็คือเพลทด้านล่างของ Mazda เนี่ยครับเป็นเหล็กครับผมคือถ้าเกิดว่าเราไปลุยหรือว่าไปทำอะไรที่มัน ดันทุรังเนี่ยหรือว่ามีอะไรที่เสียบเข้ามาเนี่ยเป็นเหล็กเนี่ยจะปกป้องดีกว่าแบบที่เป็นพลาสติกเยอะเลยครับสำหรับด้านหลังนะครับผมก็ ที่ Mazda เนี่ยยังคงไว้ซึ่งความเป็น Mazda ก็คงยังเป็นไฟด้านหลังครับผมที่ยังเป็นทรงกระบอกทรงวงกลมอยู่นะครับจะได้เข้ากับไฟ LED ที่อยู่ด้านหน้านี้ข้างหลังเนี่ยโอเคมีสเต็ปนะครับผมเวลาจะเอาของเร็วๆเนี่ยปุ๊บปั๊บเสร็จไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เราก็จะเห็นว่ามีกล้องหลังโมดูลกล้องหลังซ่อนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ้าเราเปิดออกมาเนี่ยอู้ สำหรับผมเนี่ยก็รู้สึกว่านี่มันก็น่าจะเข้ามาในเกณฑ์ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะต้องใช้แรงเยอะนิดนึงแต่ผู้ชายก็ต้องใช้เกือบเต็มแรงนะครับผมก็คิดว่าตัวคานเนี่ยอาจจะมี support ที่ดีได้กว่านี้หรือว่าอาจจะมีอะไรอย่างอื่นที่มาช่วยได้เพราะว่าเท่าที่ผมลองยกในนาวาร่าเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักขนาดนี้นะครับ
ภายในของเจ้า BT50 ก็ต้องบอกตรงครับว่าค่อนข้างดูดี แต่สำหรับผม Mazda โดนพื้นฐานจาก D-Max คุมเกมเรื่องหน้าจอและเรือนไมล์มันเลยอาจจะไม่ Mazda เท่าที่ผมอยากจะให้มันเป็นครับ เพราะ Infotainment ของ Mazda เองเนี่ยดีเท่ารถยุโรปเลยครับ แต่unit ที่มีมาให้เนี่ยก็ไม่ได้แย่ครับ แค่ต้อง boost เครื่องขึ้นมาสักพักหนึ่งมันถึงจะเริ่มไหลลื่น และ Mazda ก็ได้มีการปรับหน้าจอเมนูให้ธีมเนี่ยมันดูลงตัวกับภายในนี้มากขึ้นด้วยครับ แต่ที่ทำได้ดีเลยเนี่ยก็คือเรื่องเบาะครับ ต้องบอกว่าการโอบสรีระกำลังดี ไม่บีบจนแข็งปวด การรับรองถ้าโอบแน่นกว่านี้สัก 10%เนี่ยอาจจะขึ้นแท่นเบาะที่ดีที่สุด คู่กับเบาะของ Ford Ranger Raptor ได้เลยครับ แต่ที่ดีและสะดวกมากๆเลยเนี่ยก็คือเบาะไฟฟ้าสามารถปรับได้ 8 ทิศทาง เพิ่มโอกาสที่คุณจะสามารถหาท่านั่งที่ถนัดได้ดีกว่าพวก 4 ทิศทางเยอะครับ ส่วนหนังที่อยู่ในจุดต่างๆ ของคันรถเนี่ยก็ยอมรับเลยครับว่า Mazda มากๆ มีความนวลมือ เนียนนุ่ม อย่างที่อยากได้จาก Mazda เลยครับ ภายนอกภายในก็พูดกันครบแล้วนะครับ ถึงเวลาที่จะเอาเจ้า BT50 ไปประลองกับสนาม Bridgestone Proving Ground กันแล้วครับ สนามนี้ใช้เป็นที่ทดสอบยางรถยนต์ Bridgestone เหมือนจะเป็น handling course มากกว่าการตะลุยแบบสมบุกสมบันนะครับ และถนนของเขาเนี่ยก็ยังดีมากๆอีกด้วย
ก็อาจจะยังทดสอบสมรรถนะของระบบขับ 4 มากไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาเท่าที่รู้วันนี้ก่อน คือเรื่องความนิ่มอ่อนของช่วงล่างเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ถนนมันดีเกินไปที่จะบอกได้ครับ แต่ว่าก็เจอมีบัมบ้างอะไรบ้าง ก็รู้สึกว่า ไม่ได้กระแทกตึงแรงมากขนาดนั้น แต่ก็ยังมีความตึงของแหนบอยู่ ก็ถือว่าผมก็ไม่ได้คิดมากอะไรครับ เพราะว่ารถกระบะเนี่ยก็ประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ก็ถือว่าทำได้ไม่เจ็บตัวแล้วกันครับผมสำหรับเรื่องช่วงล่าง
แน่นอนอยู่แล้วครับว่ารถสูงๆอย่างกระบะเข้าโค้งเร็วๆแล้วตัวรถจะมีการเอนตัวระดับหนึ่งครับ คนที่ชอบเข้าโค้งเร็วๆช่วงล่างคันนี้อาจจะยังแน่นไม่พอ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแต่อย่างใดครับ เพราะว่ายังจับได้ว่าล้อเนี่ยยังเกาะถนนดีอยู่ แต่ที่น่าพึงพอใจเลยเนี่ยคือตอนเร่งทางตรงยาวครับ ในความเร็วสูง รถเนี่ยนิ่งใช้ได้เลยครับผม
แล้วก็เรื่องเครื่องก็ต้องเลือกกันนิดนึงครับ ระหว่างตัว 3.0 กับ 1.9 เพราะว่ามันก็นอกจากเรื่องขนาด CC แล้วเนี่ย มันยังมีเรื่องปัจจัยอื่นที่ต้องเอาเข้ามาคำนึงอีกครับ คือใน 3.0 เนี่ยก็ยอมรับครับว่า พลังมันดีกว่า มันทันใจกว่าปัญหาของมันคือผมคิดว่ามันเสียงค่อนข้างดังเวลาเราเร่งเครื่องฮะ แต่พอหันไปดูตัว 1.9 อัตราเร่งเนี่ยโอ้อาจจะต้องบอกว่า อาจจะต้องใช้สักจังหวะ 2 จังหวะเลยฮะในการเร่งแซงครับผมก็อาจจะยังไม่ค่อยทันใจใครบางคนเท่าไหร่ก็อันนี้ก็ ต้องรับสภาพกันไปครับแต่ว่าเรื่องเสียงเครื่องเนี่ยมันเสียงมันเบากว่าตัว 3.0 ประมาณในความคิดผมประมาณ 20-25% ได้เลยครับผมแต่ว่าเรื่องที่อาจจะยังไม่ชอบเท่าไหร่เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ในทั้งตัว 1.9 และตัว 3.0 พวงมาลัยเนี่ยเวลาคุณเร่งเครื่องหรือเวลาคุณสตาร์ทเครื่องขึ้นมาอย่างเงี้ยครับมันสั่นตึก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 เข้าที่มือแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นงานรายละเอียดที่ ถ้าจะเอามาทำเป็น Mazda เนี่ยมันควรจะอาจจะต้องเก็บงานได้ดีกว่านี้แต่ว่าถ้าเป็นแบรนด์ถึกแบรนด์ทนอะไรเงี้ยคนอื่นอาจจะไม่ว่าอะไรแต่ว่าพอเป็น Mazda ขึ้นมาก็ผมก็แอบหวังนิดนึงแต่ก็ถ้าเกิดว่าเทียบกับคนอื่นแล้วมันก็ประมาณนี้ครับ
แต่ที่เนียนๆสบายๆเลยคือเบรกครับ ที่ตัวท็อปมีการเพิ่มขนาดจานเบรกจาก 15 นิ้วเป็น 17 นิ้ว แป้นเบรกความรู้สึกก็ไม่แข็งมากครับ จึกแรกเข้าไปเนี่ยตัวจะไม่ทิ่มไปด้านหน้าเลย ค่อยๆ กดเข้าไปสบายๆ และแรงหยุดเนี่ยก็ให้ความมั่นใจได้ดีมากเลยครับ และที่ทำน้ำหนักได้สบายเช่นกันเลยครับ ก็คือพวงมาลัย พวงมาลัยเป็น Hydraulic Power Assist ที่ไล่น้ำหนักได้ดีมาก feeling เป็นธรรมชาติ แต่ถ้ามาลองแล้วรู้สึกว่ามันเบาไปเนี่ย คอมเมนต์คุยกันได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม
สรุปนะครับสำหรับงานทดสอบขับเจ้า Mazda BT-50 ใหม่เนี่ย ก็จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายเนี่ยยังขาดอยู่เรื่องราคาแต่ว่าเท่าที่ลองแล้วเนี่ยก็คงต้องตั้งราคาใกล้เคียง กับคู่แข่งนะครับผมเพื่อที่จะเรียกความน่าสนใจได้เพราะว่าเรื่องการขับขี่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะยังต้องรอคำตอบเพิ่มเติมอีกหน่อยว่าช่วงล่างจริงแล้วเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าออกในเชิงไปทางนุ่มมากกว่าจะมั่นใจสุดๆตรงๆนะครับผมแล้วก็สำหรับทริมไหนเหมาะกับใครเนี่ยผมก็คิดว่า ถ้า power หรือพลังเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นมากสำหรับคุณเนี่ยอาจจะตัว 1.9 เนี่ยอาจจะนั่งสบายกว่าเงียบหูกว่าเพราะเครื่องของเขาเนี่ยเสียงเบากว่าครับผมแต่ว่าในตัว 3.0 เนี่ย ต้องเรียนตามตรงว่าถ้าเกิดว่า กำลังในตัว 3.0 เนี่ยผมชอบคือกำลังดีไม่ดึงน่าเกลียดแต่ว่า <laughs> เสียงเนี่ยมันดังค่อนข้างรบกวนเยอะก็อยู่ที่ท่านผู้ใช้งานครับว่าอยากจะใช้รถคันนี้ยังไงแล้วก็ก่อนจากกันไปครับขอโปรโมทเสื้อนิดนึงครับผมเสื้อตอนนี้เนี่ยถ้าใครอยากสนับสนุนทางช่องมี2ช่องทางครับมีทั้งการช่วยเราซื้อเสื้อหรือว่าจะโอนทิปมาให้เราผ่านบัญชีไทยพาณิชย์ก็ได้รายละเอียดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใน description แล้วก็พินไว้ในคอมเมนต์นะครับผมแต่สำหรับเสื้อเนี่ยผมภูมิใจมากครับเพราะว่าเสื้อของเราเนี่ยมั่นใจครับว่าสวยเท่คลีนและนิ่มครับเบรกด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าเป็นชิ้นส่วนออกมาแยกจับให้ดูแล้วเนี่ยคุณรู้แน่นอนครับได้ความรู้ด้วยครับว่าเบรกเนี่ยมีชิ้นไหนบ้างหน้าตาเป็นยังไงอะไรทำอะไรและข้างหน้าเนี่ยก็ออกแนวคลีนครับมี list ให้เสร็จเลยครับว่าชิ้นไหนชื่ออะไรเป็นภาษาอังกฤษครับคุณจะได้ go inter ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
ถ้าวิดีโอนี้ได้ถึง 200 sub Carnest จะหากระบะมาจัด full review ให้เพิ่มนะครับ และขอขอบคุณ Mazda Sale ประเทศไทย ที่ชวนเรามาทดสอบเจ้า BT-50 ในวันนี้ ไว้พบกันวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ